อีกหนึ่งสีสันค่ะ พาไปติดตามประชาชนชาวจังหวัดยะลานับพันคนนะคะ ร่วมชมคอนเสิร์ตคุณเอกชัยศรีวิชัยในงานชักพระจังหวัดยะลาค่ะ บรรยากาศการจัดงานชักพระเทศบาลนครยะลาในคืนที่สองค่ะ ประชาชนกว่า สามพัน คนนะคะ แห่ร่วมงานชมการแข่งขันตีโพน ประเพณีท้องถิ่นภาคใต้ที่สืบต่อกันมาอย่างสนุกสนาน ซึ่งปีนี้มีวัดต่างๆส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันถึง สิบสาม ทีม แล้วก็ยังมีการแสดงรำวงสารวันจากชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมนำสันติสุขด้วยขณะที่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้จะเป็นการเปิดแสดงคอนเสิร์ตคุณเอกชัยศรีวิชัย ซึ่งมีทั้งผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเยาวชนแล้วก็เด็กๆนะคะ บางท่านหอบลูกจูงหลานมาจับจองที่นั่งนะคะ
อืม
เพื่อรอชมการแสดงจนเต็มหน้าเวทีกลางการจัดงาน หลังการขึ้นเวทีร้องเพลงพร้อมหางเครื่องแบบจัดเต็ม เสียงปรบมือก็ดังกระหึ่มขึ้นไปทั่วงานกว่าหนึ่งชั่วโมง ก็ทั้งร้องทั้งเต้นอย่างที่เห็นนะคะ ช่วยสร้างสีสันบรรยากาศความสุขให้ประชาชนสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นยะลานราธิวาสปัตตานีและสงขลาบางส่วนด้วยที่เข้าร่วมชมสนุกมากๆค่ะ
สำหรับการจัดงานประเพณีชักพระของเทศบาลนครยะลาค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีทางพุทธศาสนาของภาคใต้ให้คงอยู่สืบไป โดยจัดให้มีกิจกรรมชุมนุมเรือพระ การประกวดเรือพระ ประกวดขบวนแห่เรือพระ พิธีสมโภชเรือพระและการแสดงพระธรรมเทศนารวมไปถึงการแข่งขันซัดต้มนะคะ การแข่งขันตีโพน การแข่งขันขูดมะพร้าว การสาธิตอาหารและขนมพื้นบ้าน การแสดงบนเวทีกลาง การแสดงดนตรีคอนเสิร์ต และแน่นอนว่าเรื่องราวของมหรสพก็จัดเต็มเพื่อความสนุกสนานและความสุขของพี่น้องชาวยะลานั่นเองค่ะ
ค่ะ ถือเป็นสีสันนะคะในการสืบสานประเพณีอันดีงามนะคะของจังหวัดยะลาและอีกอย่างก็คือพอทราบว่าป๋าเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยทัวร์คอนเสิร์ตแบบนี้
อ่าแฟนคลับเขายังเพียบ
โอ้หนาแน่นเรียกง่ายๆใช
ตั้งแต่ลูกเล็กเด็กน้อยนะคะ จนถึง่คุณป้าคุณตาคุณยายก็ชอบนะคะ ยังเรียกว่าน้ำเสียงเนี่ยไพเราะอย่างไรก็ยังอย่างนั้นนะคะ
ยังเต็มที่อยู่เลย นะ